พาไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันหน่อยนะคะ ช่วงต้นปีแบบนี้เนี่ยเขาจะมีหนึ่งพิธีกรรมที่คนญี่ปุ่นที่นับถือลัทธิหนึ่งเขาจะมารวมตัวกัน
ค่ะ
ในวัดในศาลเจ้าต่างๆ เพื่อสวดมนต์ปีนี้มีความพิเศษด้วยนะ เพราะว่าเขามีการสวดมนต์ไล่โควิด สิบเก้า ด้วย และนอกจากการสวดมนต์เนี่ยคุณผู้ชมยังมีหนึ่งพิธีกรรมที่ต้องบอกว่าน่าสนใจและไม่เหมือนใครค่ะ
อืม
เพราะว่าเขารวมตัวกันอาบน้ำเย็นเยือกเลยนะคะ มีน้ำแข็งอยู่ในน้ำด้วย บรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วความเชื่ออะไรทำให้พวกเขาปฏิบัติตัวแบบนี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
ทุกต้นปีอาทิตย์ที่สองของเดือนมกราคม ชาวญี่ปุ่นที่นับถือลัทธิชินโตจะมารวมตัวกันที่ศาลเจ้า เพื่อร่วมกันทำพิธีอาบน้ำเย็นจัด หรือพิธีคันชู มิโซกิ ผู้คนราวร้อยกว่าคนจะมาในชุดสีขาว ชายนุ่งผ้าเตี่ยว หญิงใส่ชุดคลุมผูกเอวสีขาว พร้อมผ้าโพกรอบศีรษะที่เป็นสีขาวเช่นกัน คนที่มาร่วมพิธีจะมีตั้งแต่ผู้สูงอายุไปจนถึงเด็กน้อยตัวจิ๋ว แรกเริ่มทั้งหมดจะมารวมตัวกัน มีผู้นำพิธีทำความเคารพสิ่งที่พวกเขานับถือ พร้อมบทสวดที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ อบอุ่นร่างกายพร้อมกัน เหมือนกับการวอร์มอัพก่อนออกกำลังกาย แต่นี่เป็นการทำให้ร่างกายพร้อมก่อนที่จะพาตัวเองไปลงแช่ในน้ำเย็นเจี๊ยบ หรือบางความเชื่อจะกวักน้ำออกมาจากบ่อที่เตรียมไว้เพื่ออาบน้ำ หรือบางที่ก็อาบน้ำในบ่อก็มีค่ะ ทุกคนจะขยับแขนขาไปมาด้วยท่าทางราวกับกำลังพายเรือ พร้อมกันกับกล่าวคำขวัญปลุกใจด้วยเสียงดังฟังชัด
にみそぎして。すめらがみように使えまつらん。
ส่วนบางความเชื่อไม่ใช่แค่กวักน้ำออกมาอาบ แต่ทั้งหมดจะลงไปแช่ในบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้ ภายในใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่ ท่ามกลางอากาศเย็น หลังจากนั้นทั้งหมดจะนั่งแช่ตัวเองในน้ำ พร้อมกับสวดบทสวดมนต์ตามความเชื่อ ว่าการลงแช่บ่อน้ำเย็นแบบนี้ เป็นการชำระจิตใจและร่างกายให้สะอาด บริสุทธิ์รับปีใหม่ และฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง ภายใต้อุณหภูมิสูงลิ่ว นอกจากพิธีการแช่บ่อน้ำที่เตรียมน้ำแข็งไว้ตามศาลเจ้าแล้ว ผู้คนบางพื้นที่จะลงไปแช่น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติก็มีเช่นกันค่ะ ท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาอย่างหนัก ช่างเป็นความหนาวเย็นที่สุดท้าทายจริงๆ นั่นเป็นบรรยากาศของพิธีคันชู มิโซกิ หรือพิธีแช่น้ำในน้ำเย็นจัดที่เคยจัดขึ้นในปีก่อนหน้านี้นอกจากคนที่มาร่วมพิธีกรรมหลักร้อย ยังมีคนมาร่วมให้กำลังใจ และยืนชมพิธีกันจำนวนมาก พร้อมทั้งสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจจากทั่วทุกมุมโลก คนญี่ปุ่นที่นับถือลัทธิชินโต เชื่อว่าการทำพิธีกรรมเช่นนี้ จะทำให้พวกเขามีร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งปี บางคนที่มาแช่ นอกจากอวยพรให้ตนเองแล้ว ยังขอพรให้กับคนในครอบครัวอีกด้วย พร้อมยังแลกเปลี่ยนคำอวยพรระหว่างผู้ที่เข้าร่วมทำพิธี ส่วนในปีนี้ ณ ศาลเจ้าเทโปสุ กรุงโตเกียว ถึงแม้จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พิธีกรรมนี้ยังถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่ หกสิบหก แล้ว แต่ก็มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า จากจำนวนผู้ศรัทธาในลัทธิชินโต ที่เข้าร่วมพิธีหลักร้อยในทุกๆปี ปีนี้ทางการญี่ปุ่นอนุญาตให้มีผู้เข้าร่วมพิธีอย่างจำกัด โดยเหลือคนเข้าร่วมแค่ สิบสอง คนเท่านั้นโดยมีผู้ชาย เก้า คน และผู้หญิงอีก สาม คน แถมยังงดไม่ให้เข้าชมพิธีแม้แต่คนเดียว อนุญาตให้สื่อมวลชนส่วนหนึ่งเข้ามาบันทึกภาพเท่านั้น ท่ามกลางอุณหภูมิประมาณ ห้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส บางปีเคยต่ำกว่านี้อีก ลองจินตนาการดูค่ะว่า อากาศที่หนาวขนาดนี้ แถมยังต้องแช่ในน้ำเย็น ต้องใจแข็งขนาดไหน แต่ความพิเศษของปีนี้คือการสวดมนต์ขอพรให้โควิด สิบเก้า หมดไปโดยไว หรือสวดมนต์ไล่โควิดนั่นเอง เพราะญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศอาเซียนพลัสสามที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่น้อย และนี่คือวินาทีการสวดมนต์ภาวนาในน้ำเย็นเจี๊ยบ ก็จะหนาวสั่นแบบนี้ แต่ถึงจะสั่นเพราะความเย็น แต่ทุกคนก็อดทนจนจบพิธีเลยล่ะค่ะ แล้วอะไรทำให้ผู้คนที่ศรัทธาในลัทธิชินโตมีความเชื่อในลักษณะนี้ ต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจกับลัทธิชินโต ลัทธิที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในญี่ปุ่นกันก่อน ชินโตเป็นลัทธิที่ไม่มีคัมภีร์ ไม่มีวิธีการปฏิบัติตายตัว ไม่มีรูปปั้นนับถือ แต่จะเป็นความศรัทธาที่มีในธรรมชาติ ส่งต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เชื่อและนับถือดวงอาทิตย์ เชื่อว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์เป็นบรรพบุรุษแห่งองค์จักรพรรดิ รวมไปถึงสิ่งที่สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติ ที่พวกเขาเรียกกันว่ากามิ ที่บอกว่าเก่าแก่ที่สุด เพราะชินโตมีมาก่อนที่ศาสนาพุทธ และลัทธิของจื้อจะเข้ามาสู่ญี่ปุ่นซะอีกค่ะ สวัสดีอาเซียนพลัส มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณโอโนซากิ ชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในไทยมาหลายปี ให้ข้อมูลกับเราว่า ลัทธิชินโตเป็นหนึ่งลัทธิที่คนญี่ปุ่นนับถือจำนวนมาก อยู่ที่ราว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นับถือศาสนาทั้งหมด แต่คุณโอโนซากิเล่าว่า คนญี่ปุ่นที่ไม่นับถือศาสนาใดเลย มีมากกว่านะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว คนที่ศรัทธาในลัทธิชินโตแต่ละพื้นที่อาจมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป หลักๆศรัทธาในธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ภูเขาหรือต้นไม้ และสิ่งต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ สอดคล้องกับพิธีกรรมคันชูมิโซกิ ที่มีการชำระร่างกายเพื่อความบริสุทธิ์นั่นเอง โดยผู้ที่ศรัทธาในลัทธิชินโต เคร่งครัดเรื่องความสะอาดมาก ถือว่าความสะอาดมีสถานะสำคัญ การเป็นคนไม่สะอาดเป็นบาป เป็นความผิดต่อพระเจ้า ความเชื่อนี้ทำให้คนในญี่ปุ่นชอบอาบน้ำก่อนทานอาหารเย็น และก่อนทำพิธีกรรมต่างๆ ส่วนเรื่องการแช่น้ำในน้ำแข็งซึ่งเป็นน้ำเย็น ก็เป็นการแสดงถึงความกล้าหาญอดทน ซึ่งสอดคล้องกับหลักจริยธรรมของผู้นับถือลัทธิชินโต ที่มองว่าความขลาดเป็นบาปอย่างหนึ่ง และความกล้าหาญเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่อง เป็นหลักปฏิบัติแรกๆที่พ่อแม่พึงสอนลูก คุณโอโนซากิยังให้ข้อมูลที่น่าสนใจด้วยว่า คนสมัยใหม่ในญี่ปุ่นเริ่มใส่ใจในพิธีกรรมต่างๆลดลง จึงเห็นการผสมผสานความเชื่อในรูปแบบที่หลากหลาย ตามความศรัทธาของแต่ละคนที่เลือกจะเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ บนพื้นฐานที่แตกต่างกันไป ตามปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั่นเอง ความเชื่อและความศรัทธาบ่งบอกความเป็นตัวตนของผู้คนแต่ละพื้นที่ ธรรมเนียมและประเพณีก็เป็นอีกหนึ่งความงดงามที่สะท้อนออกมา ถึงแม้จะเปลี่ยนไปบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ยังเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอยู่ดี ใครมีโอกาสไปญี่ปุ่นช่วงต้นปีหลังจากพ้นช่วงโควิด สิบเก้า ไป ถ้ามีโอกาสการแวะไปสัมผัสบรรยากาศพิธีคันซูมิโซกิด้วยตาตัวเองสักครั้ง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ